อาชีพขายต้นไม้ครับ
ครับผมบาริสต้าครับอยู่ร้านกาแฟครับผม
ใช่ครับ ตอนนี้ก็รับเหมาก่อสร้างครับ
เป็นเทรนเนอร์ค่ะ
ก็น่าจะเป็นผลดีกับผู้ประกอบการการค้าแล้วก็ประชาชนนะครับ
รัฐบาลจะเปิดประเทศผมคิดว่าดีครับคนหาเช้ากินค่ำอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะได้มีกลับไปทำงานค้าขายของเขา
ก็ดีนะครับเพราะว่าจะได้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาทำให้เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจให้ดีขึ้น
ก็มีความรู้สึกว่าก็ดีนะคะ จะได้แบบมีนักท่องเที่ยวเข้ามา แล้วก็น่าจะทำให้เศรษฐกิจมันดีขึ้นนะคะ
เป้าหมายจริงๆของรัฐบาลก็คืออยากช่วยประชาชนนั่นแหละแต่อาจจะไม่ได้ถูกทางหรือถูกใจของทุกคนในมุมมองของคนค้าขายนะครับก็ดีขึ้นเพราะว่าเปิดประเทศคืออาจจะมีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นอาจจะมีรายได้เข้ามาเพิ่มขึ้นคาดหวังว่าจะเปิดประเทศแล้วก็มีวัคซีนฉีดให้ครบจะได้ออกมาท่องเที่ยวแล้วก็ใช้จ่ายกันเพิ่มมากขึ้นครับ
ผมว่ามันดีนะถูกทางแล้วครับเพราะว่าหลังจากที่ปิดประเทศไปหลายๆอาชีพครับที่กำลังลำบากอย่างเช่นนักดนตรีอะไรอย่างเงี้ยครับเขาเล่นดนตรีทุกวันแต่พออยู่ๆไปปิดประเทศแล้วเขาก็ไม่ได้ทำอะไรที่เขาเคยทำอะไรประมาณนี้ครับคาดหวังผมจะไม่คาดหวังให้เศรษฐกิจขึ้นมาดีเท่าเดิมแต่ดีกว่าที่ปิดประเทศไปดีกว่าครับ
แนวทางในการเปิดประเทศทำถูกแล้วหรือยังผมว่าถูกแล้วนะครับพอเปิดประเทศปุ๊บมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจการยกเลิกเคอร์ฟิวหรือว่านโยบายต่างๆพอเศรษฐกิจดีก็ทำให้มีการจ้างงานมากขึ้นก็เป็นกำลังใจให้ผมว่ามองแล้วก็ดีขึ้นก็ขอให้รัฐบาลสู้ต่อไป
ก็น่าจะดีนะคะ แต่ว่าก็อยากให้ประชาชนมีความรอบคอบ หรือระมัดระวังตัวเองเกี่ยวกับเรื่องโรคระบาดมากขึ้น หนูว่าเศรษฐกิจช่วงนี้มันก็แย่อยู่แล้วนะพี่ แต่ถ้ารัฐบาลเปิดประเทศก็น่าจะช่วยกระตุ้นให้เศรษฐกิจมันดีขึ้นอ่ะ
อยากให้จัดการให้ดีที่สุดครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ครับ